นายรัฐพล นรดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นำหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ และมอบนโยบายในการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ให้แก่กำลังพลและผู้ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ออกหลวงอำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นกองกำลังพลที่บูรณาการร่วมกันจากทั้งเจ้าหน้าที่อุทยาน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารตำรวจและอสณการนี้นายรัฐพล นราดิศร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้กล่าว ให้กำลังใจ และให้โอวาท โดยระบุว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนถือเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยสนับสนุนให้การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่สำเร็จลุล่วงขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเน้นเข้าถึงจุดเกิดไฟให้ไวและดับให้เร็ว เพื่อลดความสูญเสียและร่วมสร้างคุณภาพอากาศที่ดีให้กับลูกหลานและประชาชนชาวเชียงใหม่ อย่างไรก็ตามทุกฝ่ายต่างมีความห่วงใยต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน จึงอยากให้มองเรื่องความปลอดภัยในชีวิตเป็นสำคัญ กายไม่พร้อมหรือประเมินแล้วว่าเกินกำลังความสามารถให้หยุดปฏิบัติงานและแจ้งผู้บังคับบัญชาในทันที หากต้องการรับการช่วยเหลือในเรื่องใดทางจังหวัดก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุน โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบน้ำดื่ม เครื่องดื่ม ชูกำลังข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้แทนกองกำลังแต่ละฝ่ายสำหรับนำไปยังชีพ ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่พร้อมกันนี้ยังได้ปลูกต้นคำมอกหลวงไว้ภายในที่ทำการอุทยานแห่งชาติออกหลวง เพื่อเป็นสัญลักษณ์เชิงนิเวศที่สื่อถึงการร่วมกันอนุรักษ์ผืนป่าให้คงอยู่อีกด้วย สินชัย พัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราทินนารายงาน